สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านเนาะ ผมเกษตรพาเพลินฮะ นี่หลังจากเพิ่นกินอาหารอิ่มแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ แม่สาวกำลังท้องมาน หมูนี่ ถ้าเราเลือกแม่พันธุ์เนาะพี่น้องก็สังเกตง่ายๆเลย เราถ้าเราซื้อมาเพื่อเลี้ยงเพื่อเอาลูกเพิ่นนะ ให้เรานับเบิ่งราวนมเพิ่นเด้อ เต้าเพิ่น แม่ดำนี่ มี มีเต้า สิบสี่เต้าพี่น้อง แถวแถวละเจ็ดแถวเอ่อแถวละเจ็ดเจ็ดเต้า รวมแล้วเป็นสิบสี่ นี่ เป็น แม่พันธุ์เนาะซึ่ง ก็เป็นท้องแรกล่ะที่ เอ่อผ่านการผสมพันธุ์มา เอ่อเมื่อประมาณสัก ถ้าจำบ่ผิดนะประมาณสิบวัน คือก่อนหน้านี้เคยผสมแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าเขาบ่ติด สาเหตุที่บ่ติดก็คือเขาอ้วนจนเกินไป หมูเด้อพี่น้องถ้า ช่วงที่อายุเขา ได้ประมาณ หกเดือนขึ้นไปหรือเจ็ดเดือน พยายามลดอาหารเพิ่นเด้อ ช่วงที่เขาสิเริ่มผสมพันธุ์ ก็อยู่ประมาณเดือนที่ เดือนที่เจ็ด เดือนที่หกเดือนที่เจ็ดนะ แม่ขาวนี่ <coughs> อย่าอ่อนด้วยนี่ เห็นเกาให้แม่ดำนี่เพิ่นอยากอิจฉาเพิ่นนี่ พุ่นน่ะมานอนเคียงกันเลย แม่ขาวลายนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังแม่ขาวนี่ เอ่อมีเต้านมสิบสามเต้า พี่น้องหลายคนอาจสิบ่บ่เชื่อว่าเอ๊ะเป็นหยังคือมี มันต้องเป็นคูณบ่แถวละเจ็ดก็คือเจ็ด ถ้าแถวละหกมันก็คือหก แม่ขาวนี่ เต้าเลา เอ่อเต้านมแถวหนึ่งอะมีหกเต้า อีกแถวหนึ่งอะมีเจ็ดพี่น้องผมเคย ผมเคยนับทีแรกผมว่ามันมีสิบสองเพราะว่าผมนับเอ่อพออยู่ประมาณหกเต้านะแถวหนึ่ง แต่ว่ามันสินอนทับอยู่ก็เลยบ่ได้นับ <coughs> บัดนี้มันสังเกตเบิ่งดีๆก็เลยว่าเอ้า บ่ได้ที่มีสิบสามเพราะว่ามันมีแถวละหกกับแถวละเจ็ด ส่วนแม่ดำนี่แถวละเจ็ดพี่น้องแถวละเจ็ดเต้า ซึ่ง แต่ว่าแม่ มันแม่ขาวนี่นี่นี่แม่ลายนี่ แม่ลายนี่ สองเดือนแล้วท้องนี่ อีกประมาณสองเดือนพี่น้องน่าสิออกลูก นี่นะ แต่ทีนี้พฤติกรรมของเพิ่นนี่เพิ่นอยากให้เราเกาให้เพิ่นนี่ยามเพิ่นกินอิ่ม ผมสิเกาแม่นี่ แม่นี่ก็แล่นมากวนนี่เพราะว่าเพิ่นอยากให้เกาให้ทั้งสองตัว นี่ นั่นเห็นบ่ มักจั่งซี้ไป แม่นี่ก็ กินไปนำนอนไปนำคือกันนี่ นี่ล่ะพี่น้องเวลาเราเลือกแม่พันธุ์หมูเด้อถ้าสมมุติว่าเรา สิเลี้ยงเพื่อเอาลูกเพิ่นนี่เราต้องเบิ่งเต้า แต่ว่าหมูนี่ส่วนหลายก็มันก็มันสิมีอยู่บ่สิบเต้า ส่วนหลายสิบสองขึ้น แต่ว่าที่ รู้มานี่มันน่ามันน่าบ่เกินสิบสี่ หรือมันสิมีหลายกว่านี้บ่ อืมผมว่าสูงสุดน่าสิสิบสี่นี่แม่ดำนี่ สิบสี่เต้า ส่วนแม่ลายนี่ สิบสามนี่นี่ผู้ใดบ่เชื่อนี่ หมูมันมีสิบสามเต้าก็มีเด้อ แถวหนึ่งเจ็ดแถวหนึ่งหก มันก็เป็นเรื่องที่แปลกคือกัน นี่ล่ะ เขาสิมักประมาณนี้พี่น้องมักให้เราเกาให้เพิ่น หลับสบายเลย อันนี้ให้อาหารกินห้ำอ่อนพี่น้อง หมู แม่ม่านเนาะหมูแม่ม่านนี่ ประมาณสองเดือนนี่ <coughs> เราอย่าไปให้เขากินหลาย คือบางคนนี่กระตุ้นอาหาร ว่าย้านแต่ลูกในท้องบ่สมบูรณ์พี่น้องถ้าเขาสมบูรณ์คักๆยามเขาคลอดลูกมันสิคลอดยากเพราะลูกในท้องมันสมบูรณ์เกินไป เพราะฉะนั้นให้อาหาร อ่าให้ให้ ให้พอดีซี้นะบ่บ่ให้กินแบบ จน บ่หยุดบ่หย่อนเดะต้องผมให้กินมื้อละสองเวลา เช้ากับแลง ส่วน <coughs> หลังจากให้อาหารตอนเช้าเนาะ อาหารว่างก็มีพวกต้น ต้นกล้วยซี้นะ เดี๋ยวเขา กินห้ำอิ่มแล้วเขาก็นอนซี้ ตื่นขึ้นมาเขาก็จะกินต้นกล้วยเล่นนี่นะ ก็น่ารักพี่น้องเอ้ย เป็นหมู แม่สาวเด้อพี่น้องสองตัวนี้ ตัวดำนี่เบิ่งลักษณะคือสิน้อยกว่าแต่ว่าแข็งแรงกว่าแม่นี้นี่ อืม ยามเขากินอาหารนี่เขา แม่นี่สิ สมมุติว่าให้กินนี่แม่นี่สิมักสิดุดันเขาจักหน่อยนี่ อืมโตน้อยกว่าเขาแต่ว่าเก่งเด้นี่ ชื่อมันอีกินนี่นี่ เพราะว่าหางเขากินกิน ผมตั้งชื่อเขาว่าโจกิน ส่วนอีนี่ชื่อดอกพี่น้องอีนี่อีดอก เพราะว่าหางเขาดอกก็เลยตั้งชื่อให้ว่าอีดอกนี่ มันก็เป็นชื่อที่มงคลอยู่พี่น้องชื่อมงคลชื่อดอก อืม เขามักประมาณนี้พี่น้องนี่หมูนี่ เรา เราต้องให้เขาคุ้นกับเรานะ เอาล่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ผมเกษตรพาเพลินพี่น้อง ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้ฟังเนาะ ถ้าเลือกเลี้ยงหมูลูกผสมก็ต้องทำใจจักหน่อยพี่น้องเพราะว่า มันอยากใช้เวลาโดนเด้ส่วนมันสิใหญ่เนาะสำหรับคลิปนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ ขอ ลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องผมสิมาอัปเดต แม่หมูสองตัวนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะสำหรับ ท่านที่ เลี้ยงหมูหรืออยากเลี้ยงหมูนะ ก็มันเลี้ยงง่ายอยู่เดะ นะ อืมแต่ว่าเราก็ต้องรู้จัก หาอาหารที่มันลดต้นทุนเลี้ยงนำ สบายแล้วพี่น้องเพิ่นหลับแล้ว เพิ่นหลับสบายเลยบัดนี้ สุดท้ายนี้เนาะขออำลาพี่น้องลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เนาะผม พบกับผมได้ไหมเกษตรพาเพลินพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ กดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผมเกษตรพาเพลินนำเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเนาะ บ๊ายบายสวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า